โอ้ แปลกๆ เหมือนพี่ภูบอกว่า คลิปใหม่ โอเค โอ้ อะไรวะ โอ้ หกพันซับแล้วสินะ ไปดูมาแล้ว หกพันซับจริงด้วย ขอให้พี่ภูนั้น มีสุขภาพที่ดี หกพันซับแบบนี้ จะมีหรือที่ผมจะไม่อวยพรให้ว่าขอให้ ก้าวข้ามจาก หกพันซับไปเป็น หนึ่งหมื่นซับไปไว้นะครับ เพราะว่า วันนี้ หนึ่งสิงหาจะเป็น หกพันซับ ซึ่งมันเป็นวันที่เป๊ะมาก และไม่คิดว่ามันจะ หกพันซับขนาดนี้ เพราะไม่ได้ดูซับพี่ภูเลย เอาแต่กดเข้าไปดูช่องก็ไปดูคลิปพี่ภูแบบไม่ต้องดูซับ ไม่ได้ดูซับเลยอะ ไม่เป็นไร นะ ก็ขอให้ช่องพี่ภูนั้น ได้ไปก้าวถึง หนึ่งหมื่น หรือ หนึ่งแสนซับก็ได้ ในเร็ววัน และพวกเราคือครอบครัวของช่องลังกาบอยช่องนี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ